สวัสดีค่ะ ชื่ออัศวินีวงศ์สุวรรณนะคะ หรือว่ากล้วยก็ได้ค่ะ เป็นวิศวกรค่ะ อยู่ที่บริษัทแถวปทุมธานีค่ะ คือตอนแรกที่เข้ามาเลยนะคะ ก็มีปัญหาคือกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงทางด้านซ้าย เราจะรู้สึกว่าตามันปรือเหมือนคนง่วงนอนตลอดเวลาค่ะ แล้วพอได้มาปรึกษาเรื่องตาแล้วเราก็รู้สึกเอออุ่นใจ แล้วก็เลยปรึกษาเรื่องจมูกด้วยที่เรามีปัญหาคือรู้สึกว่ามันเอียงแล้วก็บางมากแล้วอะค่ะ พอได้รับคำแนะนำที่ดีก็เลยตัดสินใจไม่ยากเลยที่จะทำทั้งสองอย่างพร้อมกันก็วันนั้นจำได้ว่าทำเสร็จสองทุ่มคลินิกปิดพอดี ตื่นเช้ามาก็ไปทำงานได้ปกติ คือทุกคนก็งงมากว่าไม่เขียวไม่ช้ำ แล้วก็คือแค่บวมๆเหมือนคนเป็นภูมิแพ้เฉยๆ แล้วก็สามารถเดินไซต์งานได้เดินในไลน์ผลิตได้ปกติไม่มีปัญหาอะไรเลยอะค่ะ ตานี่หายไวมากค่ะ สองวันตัดไหมได้เลย จมูกคือใช้ไขมันตัวเองก็เลยต้องรอนานหน่อย แต่ว่าแผลแล้วก็การยุบก็คือมันยุบตั้งแต่เจ็ดวันแล้วนะคะ แต่ว่าหมอให้มาตัดไหมครบสิบสี่วันก็คือวันนี้ ชอบค่ะ ก็คือตอบโจทย์ดี คือช่วยแก้ปัญหาจมูกเอียงแล้วก็เนื้อไม่บาง แล้วทำให้รู้สึกมั่นใจว่ามันดูธรรมชาติ แล้วก็หน้าไม่แข็งเหมือนแต่ก่อน คือปกติเป็นคนที่เป็นแผลเป็นง่ายมากเลยนะคะ นั่นก็คือแบบเป็นแผลเป็นนิดหน่อยก็เป็นแผลเป็นแล้วกระดาษ เอ สี่ บาทก็เป็นแผลเป็นแล้ว แต่คือคุณหมอแนะนำให้ทานคอลลาเจน แล้วก็ตัวดีท็อกที่เป็นทั้งสีขาวแล้วก็สีแดงอะค่ะ ก็เลยลองเอาไปลองทานดู ปรากฏว่าแผลหายไวแล้วก็ไม่ช้ำไม่บวมเลย ก็รู้สึกว่าอืมก็ต้องยกความดีความชอบให้อาหารเสริมของคุณหมอนี่แหละค่ะ อยากให้ทุกคนเข้ามาลองปรึกษาดูก่อน ทำไม่ทำก็ลองมาปรึกษาดูก่อน เพราะว่าที่นี่บริการดีมาก แล้วถ้าคุณตัดสินใจทำที่นี่นะคะ คุณจะไม่ผิดหวังเลย